มีอะไรมาฝากกันบ้างครับวันนี้
ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะกับหนึ่งโครงการดีๆจากทางกลุ่ม True นะคะแล้วก็กลุ่มพันธมิตรค่ะได้จับมือกันนะคะทำโครงการครัวปันอิ่มร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า เป็นการแบ่งปันข้าวกล่องนะคะให้กับผู้ที่ขาดแคลนนั่นเองค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะทำให้มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นต่อเนื่องกลุ่ม True ขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยแบ่งเบาความเดือดร้อนเรื่องอาหารแก่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตในครั้งนี้ โดยโครงการครัวปันอิ่มร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า เกิดจากความตั้งใจของคุณธนินทร์ เจียรวนนท์ค่ะประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์ผนึกกำลังธุรกิจในเครือร่วมกับพันธมิตรทุกภาคส่วนกว่า หนึ่งร้อย องค์กรส่งมอบอาหาร สี่สิบ จุดทั่วเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจุดละ หนึ่งพัน กล่องต่อวัน ซึ่งประกอบด้วยอาหารจาก ซี พี เอฟ และจากร้านค้าในชุมชนใกล้เคียงเพื่อส่งเสริมให้กับผู้ประกอบการท้องถิ่นมีรายได้และมอบหน้ากากอนามัย ซี พี แก่ชุมชนต่อเนื่องนานกว่า สอง เดือนเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ล่าสุดนะคะเช้าวันนี้กลุ่ม True โดยคุณพิมลพันธ์สิริวงศ์วานงามผู้อำนวยการสายงานสื่อสารองค์กรและประชาสัมพันธ์การตลาดและคุณรัตนันท์กิจพัทราวงศ์ผู้อำนวยการด้านการบริหารจัดการระดับภูมิภาคพื้นที่กรุงเทพมหานครตะวันตกเฉียงใต้บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนภายใต้โครงการครัวปันอิ่มร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ผนึกกำลังกับคุณข้าวโอ๊ตพัฒน์พิสิทธิ์สังคทัศน์ณอยุธยาและคุณโดมรกตโกมลบุตรมูลนิธิเก้าคนละเก้าและกระปุก ดอทคอม ส่งมอบอาหารกล่องวันละ หนึ่งพัน กล่องพร้อมด้วยหน้ากากอนามัย ซี พี แด่พระครูนวการวิมลเจ้าอาวาสวัดสิงห์และประธานชุมชนณศูนย์พักคอยวัดสิงห์เขตจอมทองเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับคนในชุมชนทั้ง สิบ ชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า รวมถึงผู้ป่วยนะคะที่อยู่ในศูนย์พักคอยซึ่งตั้งอยู่ในวัดสิงห์แห่งนี้จำนวน สองร้อยสี่สิบเอ็ด เตียงอีกด้วยค่ะ
อย่างชุมชนที่วัดสิงห์เนี่ยหรือว่าเขตจอมทองเนี่ยก็เป็นชุมชนหนึ่งที่เราได้เข้าไปร่วมสนับสนุนโดยที่ได้พันธมิตรนะคะพันธมิตรในนี้ก็ก็จะน่ารักมากเลยคือได้มูลนิธิเก้าคนละเก้าแล้วก็กระปุก ดอทคอม รวมทั้งทางวัดสิงห์ท่านเจ้าอาวาสวัดสิงห์ท่านก็กรุณามากนะคะให้ให้พื้นที่เราสำหรับในการเป็นจุดที่จะกระจายให้กับชุมชนชุมชนรอบวัดสิงห์เนี่ยก็จะมีการติดเชื้อค่อนข้างเยอะในวัดสิงห์เองก็จะมีศูนย์กักตัวที่มีอยู่สองร้อยกว่าเตียงเพราะฉะนั้นในการที่เราได้สามารถนำข้าวเนี่ยไปส่งมอบให้เขาอะก็ก็ถือว่าเป็นการช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ได้เยอะเลยอะค่ะ
ส่วนของวันนี้นะครับก็ที่เป็นครัวปันอิ่มนะครับที่ วัดสิงห์นะครับก็ตอนนี้เป็นศูนย์พักคอยนะครับก็ต้องบอกว่าทาง True เราเนี่ยก็จะมีในเรื่องของนอกจากข้าวกล่องแล้วที่ร่วมกับทางเครือ ซี พี แล้วนะครับเราก็จะมีในส่วนของซิมนะครับซึ่งเป็นซิมที่เป็นซิมสิบเมกไม่ลด speed นะครับซึ่งเป็นซิมเนี่ยที่สามารถใช้ได้สามสิบวันนะครับทำให้ผู้ป่วยหรือศูนย์พักคอยเนี่ย มีการติดต่อสื่อสารกับญาติได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
พอมีชุมชนหลาย ๆ ชุมชนเนี่ยเขาขอความช่วยเหลือเข้ามาเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเเขาต้องการอาหารแล้วเพลินครัวปันอิ่มเนี่ย มีโครงการตรงนี้ขึ้นมามันเหมือนกับมาแมทกันพอดีเราก็มูลนิธิเก้าคนละเก้าก็แค่เหมือนกับชี้เป้าว่านี่ชุมชนนี้เขามีคนแปดร้อยคนเขาต้องการอาหารมื้อนึงเนี่ยประมาณนี้นะครับที่ทำให้ ชุมชนวัดสิงห์เนี่ยได้มีอาหารพอเพียงในการที่จะ รับประทานกันแล้วก็เรียกว่าน่าจะช่วยพยุงให้พี่ๆหรือว่าพี่น้องประชาชนในชุมชนนี้เนี่ยได้ได้ได้อยู่กันอย่างอย่างอย่างเรียกว่าสบายใจครับ
แล้วก็ส่งถึงบ้านด้วยนะ
ใช่
ส่งถึงบ้านด้วยนะครับ
ครับผมนะฮะ
ก็ทำให้ทุกคน ไม่ต้องออกไปไหนด้วยในช่วงนี้นะครับดูแลตัวเองกัน
อืม ครับผม
ในชุมชนนี้ก็มีพวกที่ว่าติดโควิด แล้วก็ คือเรากักตัวอยู่บ้านอะไรเงี้ยเราก็เอาอาหารเนี้ยไปให้เสริมให้ไปวางไว้ที่หน้าบ้าน แล้วก็ เข้าเข้าถึงให้เขาบริการให้เขาเงี้ยครับ ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อนครับครับขอบคุณทั้งทุกหน่วยงานนะครับ ที่มาช่วยเหลือในศูนย์พักคอยวัดสิงห์นี้นะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสอีกก็เชิญอีกนะครับ เพราะว่าเรายังอยู่อีกยาวนานครับโควิดอยู่กับเราอีกนานยาวนานนะครับ